อ้ำรับน้องวินเลยอ้ำนี่
มามาทางนี้ทางนี้
มันไปหาทางขอบ
มาทางนี้ทางนี้อ่า
อ่านั่นนี่ไว้เดี๋ยวแม่จะถือไปให้
ชิบชิบชิบไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อ่านั่งตรงนี้แหละอ่านั่งลงนั่งลงนี่นี่นั่งตรงนี้นี่ เออกระทงไปแล้วนั่นกระทง กระทงไปแล้วกระทงกระทง
เดี๋ยวแม่ปล่อยของแม่ก่อนอ่ะของน้อง
ปล่อยทีละคนปล่อยทีละคน นั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวใจเย็นน้องวินอย่าขยับอย่าขยับ
อ่ะแม่ปล่อยให้
อ่าน้องวินยกมือสาธุ สาธุที่เราปรารถนาแล้วก็สาธุเอาอะ ไปแล้วไปแล้วไปคู่กันเลย
หนู ให้พี่คิมวะ
กระทงไปคู่กันเลยเอาถอยขึ้นมาให้พี่คิมลอย
ระวังหัวสัตว์
อ่าของนะ
ปล่อยบ่ได้
แล้วทำไมไม่เอาโทรศัพท์ออกก่อนนี่
แม่ก็ต้องแม่ดึงเสือไว้
เออจับ
ตะคริวกินตีนแล้วที่นี่แม่ก็ตะคริวกิน
เออ
คิวกินนิ้ว
ไปแล้วกระทงไปแล้วนะครับ
ของน้องวินคือบ่ไปนั้น
น้องวีเดี๋ยวกะ
มันอากาศมันนิ่งเนาะ
เดี๋ยวก็ออกไปแล้วเดี๋ยวก็ออกไปแล้วลมบัทันมา สวยงามวินสวยงาม
ลอยป่ะ
กวักน้ำกวักน้ำใส่กระทงน้องวินให้ขยับในนั้น เออนั่น
ของมุกไปเปล่า
น้องโอ้ยน้องมุกจะได้คือเอียงเร็วแท้
แล้วดอกกันยัง
ดอกดอกไม้ใหญ่โพดบ่
ว้ายของน้องมุกบ่ไป
ไอ้ตัวนั่นเหรอ
ของพี่วินก็บ่ไปนั้น
แดงเบิดเลยนั่น
ของฉันไปยัง ไปแล้ว
ตัวแดงๆ
ไปแล้วไปแล้ว
ทางพูด
มันนิ่งเนาะอากาศมันนิ่ง
ของไอ้
มันเอียงแถบไหนนะ
ไปไปไปร้อยบักบัก
ดอกอันนึงเนาะ
อุ้ยสวยจังเลย เนาะ เอ้ยน้องวิน
เฮ้ยมาย่างของผู้ใดนั่นไปถึงพวกนั้น
ของยาย
ไปไหมไปไหม
ของยายพงหรือเปล่า
นู่นไปไกลแล้วนู่นไปไกลๆแล้วก็มีพูนวิน ไปไกลๆเลย
อุ้ย ไอเหม็นมากเลยเว้ย
เลี้ยงกันนี่
เออมัน
มันหนักไม่อย่างตัวนั้นขังหนึ่ง
กระทงมันเล็กอะสิ
เอ้ยสวยงามสวยงามครับสวยงาม ครับผมครับผมเดี๋ยวพ่อถ่าย